อีกหนึ่งคู่แล้วทุกคนสำหรับคู่รักคนดังรอบนี้เนี่ยเป็นคู่ของวงการเพลงอย่างคู่รักนักร้อง เบียร์ เดอะวอยซ์ และก็อดีตหวานใจต้องใช้คำว่าอดีตหวานใจนะ ท็อป LazyLoxy ที่ชัดเจนแล้วว่าทั้งคู่นั้นเลิกรากันจริงๆ โดยฝ่ายหญิงเป็นคนออกมาบอกถึงการลดสถานะลงนั่นเองอ่ะเกิดอะไรขึ้นวันนี้คมรีแคปจะมาย้อนเส้นทางความรักของเบียร์และก็ท็อปให้ทราบพร้อมๆกันไปกันเลยจ้า สำหรับเบียร์เดอะวอยซ์นั้นทุกคนรู้จักกันดี เธอแจ้งเกิดจากเวทีประกวดร้องเพลงดังอย่าง The Voice ประเทศไทย แต่ที่ทำแฟนๆฮือฮาคงเป็นลุคเซ็กซี่ของเธอนั่นเอง ส่วนฝ่ายชายนะหนุ่มท็อป LazyLoxy นั้นเป็นแรปเปอร์หนุ่มที่มีความสามารถมาก และก็มีชื่อเสียงในวงการแรปเลยทีเดียว ทั้งคู่นั้นเบียร์และก็ท็อปศึกษาดูใจกันช่วงประมาณหนึ่งก่อนจะประกาศว่าคบหาดูใจกันเมื่อช่วงเดือนกันยายนปี 2565 นั่นก็คือปีที่แล้วนั่นเองซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทำแฟนๆฮือฮาอย่างมากเลยทีเดียว หลังจากที่เปิดตัวแล้วทั้งคู่นั้นก็ปล่อยโมเมนต์หวานออกมาให้เห็นกันในโลกออนไลน์จนหลายคนเนี่ยอิจฉารวมถึงฉันด้วยความรักของทั้งคู่นั้นเดินทางมาเรื่อยๆจนมีข่าวให้เห็นกันบ้าง มีทั้งความหวาน ความหวง เพราะว่าสาวเบียร์นั้นเป็นคนที่เซ็กซี่ และหากทุกคนจำกันได้ว่าในช่วงต้นปี 2566 ที่ผ่านมานี่แหละ มีข่าวลือว่าคู่รักในวงการบันเทิงนั้นเลิกลากันเพียบเลย แต่คู่นี้เนี่ยก็ไม่มีท่าทีว่าจะโดนจับโยงนะ กลายเป็นคู่อื่นมากกว่าที่เราเห็นกันตามข่าว และต่อมาทุกคนกลางเดือนมิถุนายนนี้นี่แหละเบียร์เดอะวอยซ์ได้ออกมาโพสต์สถานะชัดเจนว่าเธอและก็ท็อปนั้นได้จบความสัมพันธ์แบบคนรักกันเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือเลิกกันนั่นแหละ ซึ่งหากประมวลเวลาดูแล้วความรักของทั้งคู่เบียร์และก็ท็อปนั้นใช้เวลาศึกษาร่วมกันประมาณ1ปีทุกคน ก็ถือว่าคนในวงการบันเทิงนั้นจบความรักกันไปอีกหนึ่งคู่ อย่างคนมีความรักหรือคนเคยมีความรักทราบกันดีว่าเรื่องหัวใจนั้นเป็นเรื่องของคนสองคน ฉะนั้นคนที่ติดตามแบบเราๆก็ต้องคอยให้กำลังใจกับทั้งคู่สำหรับคมรีแคปนั้นครั้งหน้าจะมา recap เรื่องอะไรอีก ต้องติดตามและก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ไว้นะจ๊ะ